สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ป้าควรมาเฮ็ดค้างมันแซงเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะ ปลูกแล้วเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิใส่เทคนิคแบบป้าควรก็ได้เนาะค่ะเนาะค้างมันแซงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ป้าควร บ่มีไม้พี่น้อง เลยใส่เสือกฟางเอา เพื่อนๆอยากเฮ็ดแบบป้าควรเนาะค่ะเนาะค่ะบ่มีไม้บ่มีหยังจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง ปกติสุเทื่อก็ซักไม้ขึ้นให้มันเป็นห่มเป็นหยัง ตัวนี้ก้างแกงเลยพี่น้องใส่แต่เสือกอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ บางนี้จังใส่ ให้มันขึ้นไม้ไม้ไผ่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ปลูกได้ ประมาณ สิบยี่สิบมือไปละมั้ง ก็เลยมาเฮ็ดค้างใส่เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะควรเฮ็ดค้าง ให้หลานมาซอยเฮ็ด ห้าวห้าวใหม่นี่มันน้อยไหมพี่น้อง มันบ่มีใหม่มัน บ่พื้นมันก็พ่ออันนี้พ่อได้อยู่แต่ว่า อย่างน้ำคนไปหามาเฮ็ดให้เนาะค่ะพี่น้องป้าควรก็เลยเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ มัดเสือก มัดเสือกเอาพ่อได้พยุงต้นเขาขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ ก็ขึ้นต้นนี้มันเป็นมันแซงที่ช่ำไว้เนาะค่ะเนาะมันก็ขึ้นเร็ว นี่กำลังขึ้นพี่น้องสร้างราง ก็เลยมาเห็ดขางร่องหลับเขาเนาะค่ะพี่น้อง แห้งหอนแห้งพี่น้อง หอนโพดหอนเรือ เดี๋ยวเขาก็สิ เท้าขึ้นกับเสือกฟางเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เสือกฟางขึงเอาปีนี้ มันปลูกหลายแปลงมาที่นี่มันก็ คัดสนน้ำใหม่ในยังน้อย ก็เลยใส่ เสือกขึง มันก็กำลังขึ้น นี่ประมาณนี้ ประมาณสิบยี่สิบมือไปแล้วล่ะพี่น้อง ยอดกระแหมก็มีพี่น้องมันห่อนแดดแห้ง กำลังเพื่อ สิขึ้นข้างเนาะค่ะเนาะก็เลยมาเห็ด เพิ่งมาเห็ดมันมันยาวเติบแล้วล่ะก็เลย พร้อมแต่สิได้เห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ควรก็ใส่ระบบนี้แหละพี่น้องมัน จำเป็นเนาะค่ะเนาะ ไม่ก็ซักแถวนั้นเมด ก็ขึ้นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เขากะ ขึ้น สูงเติบละ มัน ขึ้นน้ำใหม่ตัวนี้ใส่ซักไม้ไผ่ห่างๆไปพี่น้อง เสือกกับบไดิขึงดอก เห็ดแบบฉุกเฉินพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง พาเพื่อนๆพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเมืองเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ขึ้นสูงล่ะ แต่ยังมาท่านไหนให้ปุ๋ยรอบแรกอยู่ ยังมาท่านไหนใส่ปุ๋ยให้เขาพี่น้อง เดี๋ยวก็สิ ขัดต่อต่อไปก็สิใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยเผาให้เขา ทันฝ่าทันฝนไก่หนาฝนมาล่ะ ตัวนี้มันแป้งไง แป้งไงเลยใส่ข่างคู ใส่ข่างคู ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องบางทีก็สิเอาไม้มา เพียดขึ้นจักหน่อย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะคลิปป้าควรคนรักเกษตร คลิปนี้ป้าควรก็สิขอลาเพื่อนๆพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณที่ เพื่อนๆให้มาให้กำลังใจดีๆเสมอมาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเราจังค่อยพอกันใหม่เนาะค่ะเนาะเบิ่งความคืบหน้าว่ามันใหญ่ไปส่ำใดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้ป้าควรมาอัปเดตเห็ดขางมันแซงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน